สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังอินเดียมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า อสุราน อัสลาน เป็นหนังในปี สองพันสิบเก้า สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ดานัท รับบทศิวา และมันจุ วอเลีย รับบท ปาใจยัมมาน สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ศิวาและลูกชายคนรองชื่อชัยดัมบารัม เดินอยู่ในลำธารสายหนึ่ง ทั้งสองกำลังหนีการตามล่าของตำรวจ เมื่อขึ้นจากลำธาร ศิวาบอกให้ลูกชายเดินถอยหลัง เพื่อให้คนที่สะกดรอยตามพวกเขาตามมาไม่ถูกทาง ทั้งสองเดินไปพักอยู่บนภูเขาลูกหนึ่ง และหนังก็ได้เล่าถึงสาเหตุที่ทั้งสองต้องหนีตำรวจ ศิวาเป็นหัวหน้าครอบครัวชาวนา มีภรรยาและลูกชายสองคน และลูกสาวอีกหนึ่งคน เขาทำอาชีพเกษตรกร ซึ่งศิวามีที่ดินผืนหนึ่งเป็นของตัวเอง โดยลูกชายคนโตมีนิสัยมุทะลุ ไม่ยอมฟังเสียงใคร ศิวามักมีปัญหากับวาดากุลัน ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินผืนใหญ่ที่ซื้อจากชาวบ้านทั้งหมด โดยวาดากุลันนั้นเป็นคนรวยในหมู่บ้าน และธุรกิจในหมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นของเขาทั้งหมด วาดากุลันต้องการซื้อไร่ที่เหลือของศิวาเพื่อใช้ในการสร้างโรงงาน โดยมีคืนหนึ่ง ศิวาและลูกชายสองคนนอนเฝ้าไร่ที่กระท่อมในไร่ แต่ลูกชายคนรองโดนศิวาต่อว่า จึงเดินหนีไปในไร่ พี่ชายเดินตามน้องชายกลับมา แต่ทันใดนั้นชายดำบาลัมเห็นหมูป่าอยู่ในไร่ของพวกเขา จึงเรียกพี่ชายให้มาช่วย พี่ชายจึงเรียกพ่อให้มาช่วยจับหมูป่า ทางพ่อลูกค่อยๆเดินย่องเข้าไป แต่หมูป่าเห็นลูกชายคนรองซะก่อน เลยพุ่งเข้าหา พี่ชายคนโตจึงเข้าไปช่วยน้องชายได้ทัน หลังจากนั้น พ่อลูกช่วยกันจัดการหมูป่า แต่หมูป่าวิ่งเข้าไปในไร่ของวาดากูรัน ทำให้ทั้งสองจับหมูป่าไม่ได้ หมาของพวกเขาที่ไล่ตามหมูป่า ถูกลวดไฟฟ้าที่กั้นอาณาเขตของไร่ช็อต หมาตายในที่สุด ลูกชายคนโตจึงไปร้องเรียนสภาหมู่บ้านเรื่องนี้ แต่สภาหมู่บ้านตัดสินว่าวาดากูรันไม่ได้ทำผิดอะไร หลังจากวันนั้น ลูกชายคนโตจึงไปพังรั้วลวดไฟฟ้า ทำให้ลูกน้องของวาดากูรันโมโหมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ โดยมีวันหนึ่ง ปาจายามาน ซึ่งเป็นภรรยาของศิวา เข้าไปในไร่เพื่อทำสวน แต่พบว่าพวกลูกน้องวาดากูรัน นำเครื่องสูบน้ำสูบน้ำจากแหล่งน้ำ เพราะตกลงกันแล้วว่าห้ามใช้เครื่องสูบน้ำ ปาจายามาจึงเข้าไปหาเรื่องกับลูกน้องวาดากูรัม ลูกชายคนรองเห็นท่าไม่ดี จึงรีบวิ่งไปตามพี่ชาย พี่ชายจึงรีบวิ่งมาช่วยแม่ พี่ชายคนโตจัดการลูกน้องวาดากูรัน รวมถึงลูกชายวาดากูรันได้สำเร็จ แต่เขาก็ถูกตำรวจจับไปขังไว้ ทางด้านศิวาที่รู้ว่าลูกชายคนโตถูกตำรวจจับไปขังไว้ จึงขอร้องให้วาดากูรันยอมความ วาดากูรันจึงเสนอให้ศิวากราบแทบเท้าคนทั้งหมู่บ้านของเขา ศิวาก็ยอมกราบเท้าทุกคน ลูกชายคนโตจึงถูกปล่อยตัวมา เมื่อกลับมาถึงบ้าน ลูกชายคนโตรู้ว่าพ่อถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรี จึงแค้นวาดากูรันอย่างมาก หลังจากวันนั้น วาดากูรันไปดูหนังที่โรงหนัง ลูกชายคนโตของศิวาแอบสะกดรอยตามวาดากูรันไป จนวาดากูรันเข้าห้องน้ำคนเดียว ลูกชายคนโตจึงถอดรองเท้าตัวเอง ตบไปที่หัวของวาดากูรันเพื่อหมิ่นศักดิ์ศรี และยังบอกอีกว่าถ้ามีปัญหาก็มาฆ่าเขาได้เลย หลังจากวันนั้น วาดากูรันสั่งให้ลูกน้องไปจัดการลูกชายคนโตของศิวาซะ โดยมีวันหนึ่ง ชายดำบาลัมเดินกับพี่ชายในสวน ลูกน้องวาดากูรันที่ดักรออยู่ ได้ออกมาจู่โจมเขาทั้งสอง ชายดำบาลัมสามารถหนีได้และไปตามพ่อ แต่เมื่อมาที่ถูกดักซุ่มก็ไม่พบร่างพี่ชาย ทางครอบครัวจึงไปแจ้งความ แต่ตำรวจก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก จนมีวันหนึ่ง ชาวบ้านมาแจ้งข่าวว่าพบศพชายปริศนาถูกฆ่าตัดคอ และศพก็เต็มไปด้วยรอยแผลไฟไหม้ ครอบครัวศิวาเสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้ จนทำให้ปาจายัมมานอยู่ในอาการเศร้าอย่างหนัก หลังผ่านไปหลายวัน ชายดำบาลัมได้แอบประดิษฐ์ระเบิดมือ และสะกดรอยตามวาดากูรันไป ศิวาเมื่อรู้ว่าลูกชายมีอาการแปลกๆ จึงออกไปตามลูกชาย ชายดำบาลัมสบโอกาสที่วาดากูรันยืนอยู่คนเดียว จึงนำมีดไปฟัน วาดากูรันตายคาที่ ศิวาที่เดินมาเห็นเข้าพอดี จึงโยนไม้ไปที่สายไฟ ทำให้ไฟดับทั้งหมู่บ้าน ศิวาจึงไปรอลูกชายที่บ้าน และบอกให้ภรรยาและลูกสาวรีบหนีไป โดยมีพี่ชายภรรยาคอยช่วยเหลือ เมื่อลูกชายกลับถึงบ้าน ศิวาจึงพาลูกชายหนีไปตามทาง ทางด้านลูกชายวาดากูรัน ที่รู้ว่าพ่อตายเพราะฝีมือชายดำบาลัม จึงสั่งนักฆ่าให้ตามล่าครอบครัวนี้ ระหว่างที่ศิวาพักผ่อนกับชายดำบาลัมอยู่บนหุบเขา ศิวาได้เล่าถึงวัยหนุ่มเพื่อให้ลูกได้ฟังว่าทำไมเขาถึงอดทนได้ขนาดนี้ ศิวาในวัยหนุ่มมีอาชีพต้มเหล้าชั้นดีให้กับเจ้านาย ซึ่งมีวันหนึ่ง ศิวาแนะนำนักบัญชีให้กับเจ้านาย เจ้านายก็รับไว้ เพราะเชื่อใจศิวา เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนนักบัญชีกลายเป็นคนสำคัญของเจ้านาย มีวันหนึ่ง ศิวาไปขอเงินจากนักบัญชี โดยให้ลงทะเบียนบัญชีเขาไว้ นักบัญชีไม่ยอมให้เงิน ศิวาจึงลงมือทำร้ายร่างกาย เจ้านายออกมาเห็นพอดี จึงห้ามทั้งสองและบอกศิวาว่า มีอะไรให้มาบอกเจ้านายโดยตรง หลังจากเวลาผ่านไป ศิวาได้พบรักกับหญิงคนหนึ่ง เขาจึงซื้อรองเท้าให้เธอ นักบัญชีเมื่อรู้ดังนั้น วันต่อมาจึงไปหาเรื่องกับแฟนของศิวา โดยทำร้ายร่างกายเธอ แล้วให้เธอวางรองเท้าไว้บนหัว คนในตลาดต่างขบขันกับสิ่งที่เธอทำ เมื่อกลับถึงบ้าน ศิวารู้เรื่องทั้งหมด จึงไปจัดการกับนักบัญชี ทำให้นักบัญชีได้รับความอับอาย ศิวาจับนักบัญชีมัดไว้ แล้วให้แฟนของเขามาดู แต่ทันใดนั้น เจ้านายมาที่ตลาด และบอกให้แก้มัด ศิวาโมโหมากที่เจ้านายไม่อยู่ข้างเขา โดยระหว่างนี้ศิวาได้เข้าร่วมกลุ่มเรียกร้องที่ดินทำกินกับชาวบ้าน และจัดประชุมกันทุกคืน ซึ่งเจ้านายของเขาต้องการทำทุกวิถีทางเพื่อฮุบที่ดินมาเป็นของตัวเองทั้งหมด โดยมีคืนหนึ่ง เจ้านายรู้ถึงแผนการที่ศิวาต่อต้านเขา จึงสั่งให้นักบัญชีพร้อมลูกน้องไปเผาหมู่บ้านศิวา ลูกน้องจึงไปจัดการเผาหมู่บ้านศิวา โดยในคืนนั้นระหว่างที่ชุมนุมกันอยู่ ตำรวจเข้ามาขอใบอนุญาตจัดชุมนุม ศิวาจึงอาสากลับหมู่บ้านเพื่อไปเอาใบอนุญาตดังกล่าว แต่ก่อนที่จะถึงหมู่บ้าน คนในที่ชุมนุมวิ่งมาบอกว่า ที่ชุมนุมมีใครไม่รู้ ออกมาทำร้ายชาวบ้านได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายราย ศิวาจึงรีบกลับไปดูอาการชาวบ้าน เมื่อส่งผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลทั้งหมด ศิวาได้รับข่าวว่าหมู่บ้านเขาโดนเผา เขาจึงรีบกลับไป พบว่าแฟนสาวโดนไฟคลอกทั้งตัว แต่ก่อนที่เธอจะตาย เธอได้บอกว่าเป็นฝีมือของนักบัญชี และก็สิ้นใจ ศิวาแค้นมาก จึงคว้ามีดพระและบุกไปที่บ้านเจ้านาย นักบัญชีพร้อมพวกเมื่อเห็นศิวาจึงรีบหนีไปหาเจ้านาย ศิวาตามเข้าไปในบ้านและฆ่าคนหมดทั้งบ้าน หลังจากฆ่าคนทั้งหมด ศิวาจึงหนีไปอยู่ที่อื่น จนได้เจอกับพี่ชายของปาจายามาน เขารับศิวาไปดูแล จนได้เจอกับปาจายามาน และทั้งสองก็ได้พบรักกัน ศิวาจึงบอกความจริงว่าเขาหนีคดีมา ครอบครัวปาจายามานจึงบอกให้ศิวาไปรับผิดก่อน แล้วกลับมาแต่งงานกัน ศิวาโชคดีที่ได้รับโทษสถานเบา และกลับมาแต่งงานกับปาจายามาน เมื่อเล่าเรื่องในวัยหนุ่มจบ ศิวาบอกให้ลูกชายไปพักผ่อน เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสองยังคงหนีต่อไป ระหว่างทาง ศิวาเจอกับนักฆ่าที่ถูกส่งมา ศิวาจึงจัดการนักฆ่าทั้งหมด แล้วเดินทางต่อ จนศิวาไปติดต่อทนายให้สะสางปัญหานี้ให้ ทนายจึงบอกให้ศิวาไปเจอกันที่ศาลของหมู่บ้าน แต่เมื่อศิวาไปถึง พบว่าลูกน้องวาดากูรันดักรอจำนวนมาก จึงไม่ได้เข้าไปในศาล หลังจากนั้น ทนายจึงนัดทั้งสองฝ่ายไกล่เกลี่ยกัน โดยทางฝ่ายวาดากูรันจะไม่ยอมเอาเรื่องทั้งหมด ถ้าศิวายกที่ดินให้วาดากูรันทั้งหมด ศิวาก็ยอมรับและให้ภรรยาพิมพ์ลายนิ้วมือยอมรับด้วยเช่นกัน เมื่อกลับไปที่นัดหมายไว้กับลูกชายคนรอง ทั้งสองพบว่าลูกชายคนรองหายไป โดยในคืนนั้นมีคนแจ้งข่าวว่าชายดำบาลัมถูกลูกน้องวาดากุลันจับตัวไป ศิวาจึงรีบตามไป และจัดการลูกน้องรวมถึงลูกชายของวาดากุลันทั้งหมด เช้าวันรุ่งขึ้น ศิวาไปขึ้นศาลและสอนลูกว่า ลูกต้องเรียนหนังสือให้เก่งๆ แล้วไปมีอำนาจในสังคม แต่อย่าใช้อำนาจในทางที่ผิด ต้องช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ และศิวาก็เข้าไปในศาล จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องสนุกดีครับ ทำให้อยากติดตามเรื่องราวของครอบครัวนี้ และฉากต่อสู้มันมากๆครับ มันเว่อร์ตามสไตล์หนังอินเดียเลย ใครคอหนังอินเดีย แนะนำเรื่องนี้ครับ ช่วงหลังมานี้ หนังอินเดียทำได้ดีมากๆครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ